สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ เล่นดินเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้มีรถ ดัมมานะครับ มาใหม่ๆแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปแกะกล่องกันเลยครับ เป็นรถดัมยอดนิยมนะครับ รุ่นนี้นะครับ โอเคครับ แกะเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยเจ้ารถดัม รุ่นนิยมนะครับ ขนาดประมาณหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ขบวนการหลากสีของเราวันนี้นะครับ ก็จะเอามาเล่นดินเหมือนเช่นเคยนะครับ ทุกคนครับ แต่วันนี้นะครับพ่อมีไม้เท้ากายสิทธิ์มานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าไม้ตีสุนัขนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ทุกคนพร้อมยังครับ
Okay.
พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ ได้ไม้ตีสุนัขไปคนละอันแล้วครับ ตะวันเอาไว้ทำไม
ไม่รู้
น้องแอม
ไม่รู้ก็คนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้
ไม้ตีสุนัขนะครับทำมาจากท่อ พี วี ซี เอาไว้ท่อขี้หลังส้วมนะครับ
มาแล้ว
<laughs> โอเคครับทุกคนครับมาดูกันเลยดีกว่าก็ นี่เลยครับรถบังคับแบบ แบบขั้นเทพครับ แหมอ้าวทุกคนไปทดสอบกันก่อนปะ อ่าทดสอบสมรรถนะกันก่อนครับ ไม่ต้องก้มนะครับ โอ้ วิ่งฉิวกันเลยนะครับ
Okay.
วันนี้ก็จะมาย้ายดินกันเหมือนเคยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆย้ายดินกันเลยดีกว่าครับเอารถเข้าที่เลยแมคโครตักของใครของมันเลยครับทุกคน โกปิ๊กก็เอารถเข้าประจำตำแหน่งแล้วนะครับ จวงดินไปหนึ่งครั้งครับ โอ้โหได้ดินเยอะเลยนะครับ เกือบจะเต็มกระบะเลยนะโก้นะ โอ้โห แมคโคร อะไรจะ ตักได้เร็วขนาดนั้นนะครับ เต็มแล้วโก้ไปเลย
ตอนนี้ก็ไม่เมื่อยหลังแล้ว
ไม่ต้องก้มกันแล้วครับเด็กๆครับไปเลย
แบบนี้แล้ว
มาดูคันที่สองครับของพี่ตะวันเลือกสีน้ำเงินแดงนะครับ สีแสบตวงจริงๆเลยครับผมตักสองทีเต็มนะครับแมคโครคันมันคันใหญ่นะครับใช่ไหมพี่แอม
ค่ะนี่ยกล้อไปได้ด้วยเป็นอาบัง
พี่ตะวันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่แอมนะครับ ตักไปหนึ่งครั้งครับ
ครั้ง
ครั้งที่สองครับเกือบเต็มเลยครับ
ครั้งที่สาม
ไม่เหลือครับเต็มครับไปได้ครับพี่แอมขึ้นนู่นเลย โชว์ทักษะหน่อยการควบคุมรถ ไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นหลังเขื่อนแล้วนะครับ อ่าระวังคว่ำครับ
จ้า อาบังยกล้อ
ระวังคว่ำครับจะเอารถขึ้นสะพานแล้วครับค่อยๆครับช้าๆครับ โอ้โหยกล้อขึ้นสะพานไปแล้วครับ โอ้โหลงอย่างแรงครับหน้าทีม ไปแล้วอ้าวเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวกู้รถก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อนะครับ มาดูพี่ตะวันครับ จะไม่ขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นไหม เปลี่ยนใจยังไง ยังไงดีคิดไม่ถูกคิดไม่ทัน อ่าลงไปแล้วนะครับ จะรอดไหมล่ะ ขี่รถรอบ <laughs> มือไวนะครับคว้าไม่ทันนะครับ <laughs> สเปซสปากันนะครับ มาดูพี่แอมขึ้นสะพานก่อนนะเดี๋ยวพี่ตะวันมา ขึ้นสะพานได้ไหม ไม้เท้ากายสิทธิ์นะครับไม้ตีสุนัขของเรานะครับ โอ้โห เอาแล้วไปอะไรทางโน้นล่ะ ไม่เอาดินไปเทที่เดิมมาหนูไปเทที่เดิมครับ เห็นเขาอ้อมบ่อก็จะไปอ้อมกับเขาเอ๊ะพี่แอมนี่ยังไง มาแล้วไป โกปิ๊กครับมายกเป็ดเรา เป็นไรครับล้มเหรอครับ <laughs> สะดุดไม้ตี
ด้วย
สะดุดไม้ตีสุนัขอ่ะมายกเป็ดไปไว้ในน้ำหน่อยพี่แอม เอาเป็ดไปลงน้ำนะครับเอ้ไม่ใช่เป็ดสินกอะไร
นกกระยาง
อ่านกกระยาง
ตั้งไว้ตรงไหน
ไปตรงกลางเลยครับ
นี่เลยนะ
อ่าวางเลย เอออย่าไปกดแรงเดี๋ยวขาหัก
นี่ไงนกฟลามิงโก้
มีนกสองตัวนะครับ ลงบ่อแล้วครับไม่ต้องไปตั้งชื่อมันหรอกมาถามมันชื่ออะไรอีก จะเล่นต่อได้ เป็นไงโกะ สนุกไหม อ่ะลากันไปก่อนนะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบรถสไตล์นี้นะครับก็ไปซื้อไปหามาเล่นกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเด็กๆครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถ จับต้องได้นะครับราคาไม่ถึงร้อยบาทนะเล่นสนุกกันเลยทีเดียว หรือจะมาดัดแปลงเล่นแบบโกปิ๊กนี่ก็ได้นะครับทุกคนครับไปเลยไม้เท้ากายสิทธิ์ อ้าว ดูพี่แอมนะครับ สนุกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ